ไปค่ะทุกคนเราจะรีวิวนะคะ สินค้าราคาหลักสิบพร้อมกัน สาม ตัวเลยค่ะนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ปรับรีโมทลูกค้านะคะ สามารถใช้ได้เลยกับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่เป็นไฟหรี่นะ เอาตัวนี้ไปใส่นะคะ ชุดหนึ่งราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท ลูกค้าได้ไฟหรี่หนึ่งคู่พร้อมรีโมทปรับได้ สิบห้า สีเลยลูกค้าแล้วก็ปรับ step ด้วยได้ด้วยนะนะคะ จะช้าจะเร็วจะเปลี่ยนสีนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดสั่งได้ด้วยรีโมทใช้งานสะดวกมากๆ ไม่ต้องถอดเปลี่ยนหลอดนะ ถ้าอยากเปลี่ยนสีนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้ลูกค้า ดีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ตัวนี้สามารถใส่แทนดีเลย์ไฟเลี้ยวเดิมได้เลย ใครที่จะแบบว่าอยากให้แบบไฟกระพริบช้ากระพริบเร็วสามารถปรับได้ตามใจนี่ ใส่ตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้งานอย่างดีนะคะ ลูกค้าตัวละ สามสิบ บาทเท่านั้นจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะนะคะแล้วก็ต่อมาตัวนี้นะคะเป็นยกเยื้องมีเนียมสำหรับเวฟนะ ลูกค้ามีหลายสีมากๆ อันนี้หนึ่งคู่ก็ราคาหลักสิบเหมือนกันเดี๋ยวฝ้ายปักหมุดไว้ให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนกดรวมกันมาได้เลยซื้อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ